ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กันใน Discord ของ Anime Royale กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็จะมาอยู่กับ Anime Royale นะ ต้องบอกเลยว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย ได้มีการอัปเดตของ Anime Vanguard นะ ผมบอกเลยว่าอัปเดตนี้คือ ผมแอบที่จะมีอาการเบื่อเล็กน้อยนะ เดี๋ยวผมไปทำคลิปอีกทีแล้วกันเรื่องของ Anime Vanguard นะครับ วันนี้เรามานั่งดู Anime Royale กันดีกว่าสำหรับ sneak ตัวใหม่นะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ถ้าทุกคนเล่น Anime Vanguard มาแล้วเนี่ย อาจจะนึกถึงอะไรต่างๆนานาในแบบนี้ได้อีกแง่มุมหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผม โอเค นี่คือล็อบบี้ใหม่นะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยผมยังไม่ได้ sneak ล็อบบี้เนาะคืออันนี้จะเป็นโทจิเนาะแล้วก็ล็อบบี้ใหม่นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันมีความแบบรัดกุมขึ้น แล้วก็เปลี่ยนฟงเปลี่ยนฟอนต์ให้มันดู casual ขึ้น ซึ่ง casual ขึ้นจริงๆนะครับสำหรับพวกหน้า summon อะไรเงี้ยดู ดูเป็น arcade ดูอะไรมากขึ้น แล้วก็ตรงกลางล็อบบี้อาจจะดูแคบขึ้นมาทำงานง่ายขึ้นเล่นแบบเดินไม่ต้องเดินไกลอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็สำคัญที่สุดเลยคือโมเดลใหม่นะครับโจโกสนะครับอ่า ทุกคนสังเกตดูคือโมเดลมันเป็นลักษณะของตัวมันเองจริงๆอ่ะคือโอ้โห ถ้าเป็นตัวร้ายนี่คือจากตุ๊กตายัดนุ่นที่ผมพูดอยู่ประจำนะ กลายเป็นตัวละครที่แม่งดู Impact ออกมาเลย แล้วความคมความอะไรของหน้าตา นี่คือภายในเกมนะ คือหน้าตามันคมมาก แล้วเราไปดูรายละเอียดกันอีกทีครับ เป็นไง โอ้โห คนอวย โจโกะก็คือแบบว่าตาย บอกเลยว่าตายครับ เพราะว่าลักษณะคือมันแบบสวยจริงๆ คือแค่หัวหลุดมาก็มีความแบบ สวดแล้วเขาแบบเห็นไหมเขาปั้นเผื่อในการที่จะมีพวกอะไรตรงผ้าคลุมหรือตรงผ้าที่มันเป็นเหมือนขนมิงขึ้นมาด้วยนะครับเห็นปะพอไปใส่ปุ๊บมันก็จะพอดีเลยเห็นไหมคือลักษณะตรงใต้คาง คือเหมือนคิดไว้เผื่อออกมาแล้วแล้วคือปั้นได้ดูดีมาก แล้วก็จะมีความคมของ แบบมันไม่ใช่คมธรรมดา มันแบบมันเหมือนวาดให้คมแล้วก็ทำเงาด้วยนะครับ กลายเป็นว่า โอ้โหสำหรับจูจูสึไคเซนของ Anime Royale เรื่องของโมเดลที่ผมบอกเลยนะว่า โอ้โหเก้าเต็มสิบไปเลย คือเรียกได้ว่าหนึ่งคะแนนนี่เผื่อไว้สำหรับคนชอบไม่ชอบแล้วกัน แต่สำหรับผมนี่คือมันมันดูดีสุดๆไปเลยนะครับ ในเรื่องของโมเดลนะ ตั้งแต่โทจิตัวเก่าแล้ว ที่เราจะเห็นได้ว่า เอ่อ โทจิก็มีความเท่ของเขานะ แล้วก็รอสุคุนะอีก เพราะสุคุนะก็มาแล้วเหมือนกัน แต่ว่ายังอาจจะไม่ได้ให้ sneak ดูนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งแน่นอนมาแน่นอนเหมือน Anime Vanguard เลยคือโกโจครับ โกโจมาแน่แต่มายังไง มาแบบเอ่อเกริ่นๆไว้ว่าคุณจะสามารถรับฉายา The Honor One ได้นะครับ แล้วก็ The Honor Emote นะครับ โดยการ Evo โกโจ ทุกคนจะได้รับสิ่งนี้ ซึ่งสิ่งที่เราจะได้รับคือเป็น อีโมจิอ่า เห็นปะแล้วก็จะเป็นท่า นะครับ ระหว่างอากะอ่า Red กับ Blue นั่นเองนะครับ อ่าเห็นปะอันนี้น่าจะเป็นรวมทีมงานนะ เพราะว่าเขาก็คิดว่าน่าจะให้ครั้งครั้งนี้คือ อ่า comeback กลับมาจริงๆ ดูตั้งใจมากๆ แต่ใส่เสื้อ Anime Vanguard นะ อันนี้ตลกนะ อ่า แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก ผมว่าก็ Anime Vanguard ก็เป็นที่นิยมจริงๆครับ แต่ทุกคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของอ่าไหม The Honor One นะครับ มันเป็นฉายานั่นเอง แล้วก็เอฟเฟกนะครับ สไตล์เขาเดิมเลยเขาเขาทำสไตล์นี้ตลอดอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นสไตล์หวือหวาอะไรมาก จะเป็นสไตล์แบบเหมือนเอาอะไรมาสวยๆนิดนึง แล้วก็เอามายืนรกๆไว้ ต้องพูดถึงความรกก็คือแบบนี้ cosmetic รกแล้ว แต่จะเห็นได้ว่าทุกคนตอนนี้ไม่มีใครกล้าเดินเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเดิน bug เมื่อไหร่ก็คือจบเลย โชว์ bug เดินเลยนะครับ อ่า แต่ว่าก็คือโวโลแวนนะครับ ไอ ซี นะ เจ้าคงเจ้าของอยู่หมดนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันอีกทีครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะสำหรับ Anime Royale นะ แต่ในคลิปคลิปนี้เนี่ย ใครแวะเข้ามาดูเรื่อยๆ Anime Vanguard เนี่ย ผมว่าจริงๆก็คือลองนึกถึงโมเดลของ Anime Vanguard กับ Anime Royale เลยก็ได้นะครับ ว่าลักษณะสไตล์ไหนที่คุณชอบมากกว่ากันนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันมากันแบบไวๆ พอดีว่าซื้อซาซื้อสตาร์ทด้วยนะ ว่าเราจะได้เล่น Anime Royale เมื่อไหร่ ยังไม่มีประกาศนะครับว่าจะอะไรยังไง แต่ว่ายังไงก็คือก่อนฮาโลวีนเหมือนเคยครับ ก่อนฮาโลวีนแปลว่าเขาจะนำ patch ตัวนี้มาพร้อมกับฮาโลวีนเลยหรือเปล่า หรือแทรกอีเวนต์ฮาโลวีนเข้าไปหรือเปล่า เราก็ต้องมารอดูกันอีกที วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วสำหรับ Anime Royale นะครับ วันนี้ก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย